Yo, what's up, man? Gang gang, yeah. โยโย่สวัสดีครับ ผมทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับผมกับผมนะครับ Ben Bizzy เทพเบนแทบทากดิจิตอล ไม่รู้เลย ว่าผมแนะนำตัวเองจนแบบว่าผมเริ่มแบบว่าเก็บไปฝันแล้วทุกคนแบบว่าเริ่มแบบว่าเริ่มหลอนแล้วแบบ นะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกครั้งกับเกมนี้ ซึ่งเป็นเกมเปิด channel ของเรานะครับผมนั่นก็คือเกม <laughs> ผมไม่รู้ผมจะพูดได้เหมือนเดิมไหมอะ Pokemon Unite เจ็บคอนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Pokemon Unite นะครับผมทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลังไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกัน เกมนี้ตอนนี้นะครับก็ได้ทำการเปิดให้เล่นในมือถือทั้ง iOS และ Android เรียบร้อยแล้วครับผมขอเสียงตบมือหนึ่งทีนะครับให้กับทีม Developer ซึ่งเขาก็ไม่รู้จักผมและผมก็ไม่รู้จักเขานะครับผมซึ่งตอนนี้ทำให้มีผู้เล่นมากมายหลายแขนงนะครับแห่เข้ามาลองเล่นเกมนี้เลยนะครับผมซึ่งส่วนตัวแล้วผมก็เห็นรุ่นน้องแรปเปอร์ผมหลายคนนะแล้วก็บรรดาเพื่อนๆรุ่นพี่ผมที่เป็นศิลปินฮิปฮอปเนี่ยครับแบบโยโย่เงี้ย <laughs> ตามจริงไม่น่าพูดว่าโยโย่เลยนะคนแม่งเกลียดจัดคำเนี้ยนะครับผมเห็นแบบเพื่อนพี่น้องหลายคนก็ได้ทำการกำลังแบบว่าฝึกวิชากันอยู่นะครับผมถ้ายกตัวอย่างตอนนี้ก็น่าจะเป็นพี่ท็อปแบ็กชีฟตอนนี้ก็ผมไม่รู้เขา rank อะไรแล้วแต่เขาเติมเงินซื้อฮีโร่ครบทุกตัวแล้ว <laughs> แล้วก็มีเซนหยาบน้องผมที่เล่นอีกคนนึงนะครับผมคือเกมนี้นะครับเป็นช่วงที่แบบว่าคนกำลังทดลองในการเล่นอยู่นะแล้วก็ค่อนข้างจะมีปัญหาที่ผมเห็นคนเขาเรียกว่าเอามาโพสต์ด่าโพสต์บ่นกันทุกวันในกลุ่ม Pokemon Unite นะครับผมซึ่งส่วนใหญ่ที่จะเห็นก็คือเพื่อนไม่รู้งานสื่อสารยากเกมไม่มีช่องแชทเพื่อนคิวอย่างเดียวไม่ดันป้อมคนชอบออกทุกตาอะไรแบบนี้ครับซึ่งปัญหาต่างๆนะมันก็เป็นปัญหาทั่วไปอะเนาะสำหรับเกมที่เพิ่งเปิดนะครับผมซึ่งตอนนี้แบบว่าน้องๆผมหรือเพื่อนๆผมที่เล่นตอนนี้เขาก็พูดกันว่าตอนนี้ rank ระดับแบบว่าระดับ Great ระดับ Expert ตอนนี้นะครับก็ค่อนข้างจะเก็บ rank ยากนะครับผมเพราะว่าทุกตาที่เข้าไปเล่นเนี่ยก็ต้องเจอปัญหาแบบที่เราพูดไป1ใน 5-6 ข้อเมื่อกี้ที่เราพูดไปนะครับผมจะต้องเจออย่างต่ำ1ครั้งอย่างแน่นอนนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจริงไหมนะเพราะตอนนี้ตอนที่คลิปนี้ออกไปผมก็อยู่ rank Ultra ไปแล้วครับผมนึกออกไหมก็น่าอยู่ rank Ultra แล้วตอนที่คลิปนี้ออกไปเพราะตอนนี้มีทางขึ้นอย่างเดียวสำหรับผม <laughs> ต้องขอบคุณทีมงานนะครับผมทีมงาน Pokemon Unite ใน Discord นะครับผมที่ช่วยแบกน้องเบนคนนี้ให้ขึ้นมานะครับผมขอบคุณทุกคนจริงนะครับผม love you man จุ๊บจุ๊บซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับผมมันจะเป็นคลิปตอนพิเศษที่เราจะไปดูกันนะครับผมว่าการที่เราเล่น Pokemon Unite แบบมือใหม่ในตอนนี้มันมีปัญหาอะไรบ้างมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในเหตุการณ์เกมนะครับผมเราไปดูเลยดีกว่าครับ let's go เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาสร้าง ID ใหม่แล้วลองไปเล่นดูนะว่ามันจะยากง่ายแค่ไหนนะครับผมมาเดี๋ยวเราต้องมาตั้งชื่อเทรนเนอร์คนใหม่ก่อนนะครับผม ชื่ออะไรดีชื่อน้องเบนก็แล้วกันวะชื่อน้องเบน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 ชื่อน้องเบนน้องไม่พอมันง่ายไปน้องเบนอีอี มาครับชื่อน้องเบนนะน้องเบนอีอีนะเราตั้งชื่อได้แล้วทุกคนมา น้องเบนอีอีได้ทำการสมัครเข้า Pokemon Unite แล้วนะครับผม มาครับทุกคนตอนนี้มันก็จะสอนเราเล่นนะเดี๋ยวเราข้ามตอนนี้ไปเลยช่างมันเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีก็คือลง rank ระดับหน้าใหม่กันเลยดีกว่าว่าตอนนี้คนลง rank อ่ะเขาเป็นไงกันบ้างตอนนี้ let's go ครับผม เอาละครับทุกคนก่อนที่เราจะเข้าเริ่มเล่นเกมนะครับเดี๋ยวเราก็มาจัดเขาเรียกว่ามาจัด tier ตัวละครก่อนนะครับผม tier ที่นี้ก็คือการจัดลำดับชั้นของตัวละครนะซึ่งมันก็จะมีตัว meta กับตัวทั่วไปนะครับผมก็แปลตรงๆก็คือตัวโหดกับตัวงั้นๆนะตัวแบบนั้นนะครับผมซึ่งในเกมสาย MOBA นะผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับก็ได้ยินเขาพูดต่อๆกันมาอีกทีว่ามันจะมีระดับ tier ของตัวละครอยู่แล้วในแต่ละ season ซึ่งมันจำเป็นนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ควรจะอ่านอัปเดต patch ตัวละครนะครับผมที่ว่าตัวละครไหนมันมีการอัปเดตมันมีการ nerf มันมีการเพิ่ม buff ตัวละครอะไรหรือเปล่านะครับซึ่งการ nerf หรือว่าการ buff ตัวละครในแต่ละรอบอะค่อนข้างจะส่งผลกับการเล่นนั้นๆเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าบางตัวที่แบบว่ากระจอกพอโดน buff ปุ๊บกลายว่าโหดเลยแล้วคนไหนที่แบบว่ารู้ก่อนก็จะได้เปรียบก่อนในการเล่นอะไรประมาณนั้นนะครับผมมาเดี๋ยวผมลองจัดให้ดูนะครับว่า tier ในการเล่นคืออะไรนะครับผม let's go
1 hour later.
เอาละครับทุกคนนะเกมนี้นะครับมันจะมี tier อยู่แค่ 2 ประเภทนะที่ผมจะแบ่งนะปกติคนอื่นเขาจะแบ่งกันเป็นหลายระดับมากแต่ผมจะขอแบ่งออกเป็น 2 ประเภทเท่านั้นนะครับในการเล่นเกม Pokemon Unite นะครับผมซึ่งก็คือ 2 ประเภทที่ผมจะแบ่งเป็น tier ก็คือประเภททีมเรากับทีมมันนะครับผมซึ่งระดับมันจะแบ่งง่ายมากนะครับคนที่อยู่ทีมเราระดับดีเล่นมั่วไปหมดเลยแต่ทุกตัวละครไม่ว่าตัวอะไรก็ตามถ้าไปอยู่อีกทีมหนึ่งมันคือระดับ S แน่นอนครับคือมันจะเล่นเก่งแบบผิดหูผิดตาแบบไม่มีเหตุผลนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นหาบ้าบออะไรแบบเกมนี้จริงๆนะที่มันเอาให้คู่ที่แบบว่าทุกตัวละครที่แบบอยู่ฝั่งคู่แข่งอ่ะมันจะเล่นเก่งกับฝั่งเราเสมอซึ่งมันไม่แฟร์เลยจริงๆนึกออกไหม มาทุกคนเดี๋ยวผมจะมาลองลง rank แบบว่าโซโล่คนเดียวนะครับผม <laughs> ผมเห็นแบบว่าเพื่อนๆหลายคนนะโพสต์บ่นกันใน Facebook นะครับว่ามีปัญหาหลายๆแบบว่ามีปัญหาเยอะมากนะครับผมกับการลง rank โซโล่เนื่องจากว่าเวลาเราเล่นคนเดียวอ่ะเราจะไม่ค่อยสามารถควบคุมอีเวนต์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากผู้เล่นอีก4คนได้นะครับผมซึ่งก็ทำให้เรามีโอกาสสูงมากที่จะเจอคนแบบว่าเล่นมั่วหรือว่าคนที่เน้น kill ไม่เน้นป้อมอะไรแบบนี้ปัญหาต่างๆนานาที่เรากล่าวไปในข้างต้นคลิปนะครับผมซึ่งเอาจริงนะครับผมมันไม่มีทางแก้นะครับผมเรื่องพวกนี้ทางแก้ที่ดีที่สุดสำหรับเรื่องนี้นะครับผมก็คือต้องทำใจนะถ้าเรามีผู้เล่นคนเดียวจริงๆหรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือเราควรจะไปหาเพื่อนมานะครับผมก็ควรจะมีสัก2คนในอย่างต่ำนะครับผม2คนอย่างต่ำในที่นี้คือก็มันจะทำให้เราสามารถวิ่งเลนมีเพื่อนที่วิ่งเลนที่แบบว่ารู้ใจกันที่คุยกันได้อะไรแบบนี้ที่สามารถสื่อสารกันได้นะครับผมแล้วมันจะทำให้การดำเนินเกมของเรามันง่ายมากขึ้นนะครับผมนะใครที่แบบไม่มีเพื่อนนะครับผมก็แนะนำให้ลองไปหากลุ่ม Discord Pokemon Unite Thailand นะซึ่งตอนนี้เขาก็แบบว่าค่อนข้างจะมีการแบบว่าคนมาหาทีมอยู่ทุกวันนะครับผมเราบางทีก็อาจจะได้เพื่อนผ่านเกมก็ได้แล้วก็จัดเป็นปาร์ตี้แลกไลน์ขอ contact กันใน Discord อะไรแบบนี้ครับแล้วเราก็จะได้ทีมเล่นนะครับผมแต่ดีที่สุดก็คือทีม5นะครับผมเอาจริงๆจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับผมมาเดี๋ยวเราลองลงไปลงภาคสนามมันดีกว่านะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาเลือกกบนะครับผมแล้วก็เรามาลองเสี่ยงกันดีกว่าครับผมว่าตอนนี้ว่าสถานการณ์แบบว่าที่คนที่เล่นกันเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยมันย่ำแย่มากนะครับผม <laughs> จะจริงหรือเปล่าจริงเปล่าเอาละครับผมมาดูสมาชิกทีมเรานะคือไม่มีตัวแท้งเลยนะครับผมซึ่งก็แปลว่าหลักการง่ายๆก็คือทุกคนเลือกตามใจตัวเองกันหมดนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจากทำใจอย่างเดียวนะครับก็น่าจะแพ้นะ <laughs> ดูจากตัวแล้วก็น่าจะแพ้นะครับผมมาผมเนี่ยเล่นไปด้วยเดี๋ยวจะอธิบายไปด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเกม Pokemon Unite ครับผมมันเป็นเกมที่เขาเรียกว่าเป็นเกม Objective นะครับผมหรือว่าเขาเรียกว่าทำจุดประสงค์นะครับผมซึ่งนอกจากมันจะเป็น Objective แล้วอะมันค่อนข้างจะเป็นเกมจับเวลาด้วยนะครับผมโหไปฟาร์มกัน2คนเลย <laughs> แพ้แล้วตานี้ <laughs> นะครับผมก็มันจับเวลายังไงนะครับผมเพื่อนๆต้องลองสังเกตดูนะครับว่ามันจะมีตัว timer อยู่ตรงกลางนะเป็นนาฬิกาถอยหลังนะครับผมซึ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเกมนี้มันจะอยู่ขึ้นอยู่กับเวลาหมดเลยนะครับยกตัวอย่างเช่น creep ข้างหลังตรงนี้นะครับผมบริเวณตรงนี้มันจะเป็นปูเกิดขึ้นใช่ไหมหรือว่ากุ้งมันจะเป็นกุ้งเกิดขึ้นตรงนี้มันจะ spawn ตรงนี้ทุกนาทีที่9นะครับผมแล้วก็ตัดมาก็ประมาณนาทีที่8 50วินะครับก็จะทำการ spawn ผึ้งที่อยู่ตรงกลางนั่นแหละครับซึ่งเราควรจะจำเรื่องพวกนี้ได้นะครับผมมันจะทำให้เราวิ่งในเกมเขาเรียกว่า smooth ขึ้นนะครับผมแล้วก็ทำให้เราแบบว่าไม่วิ่งแบบว่าวิ่งทิ้งนะครับผมทำให้เราแบบรู้คอยรู้ตัวตลอดเวลาว่าเราต้องไปตรงไหนนะครับแต่ไม่มีใครขึ้นบนมาช่วยผมเลยนะทำไมฟูจิกิดาเนะไปฟาร์ม เนี่ยเห็นไหมครับมันเกิดแล้ว ผมน่าแพ้นะเล่นอย่างนี้ เอ้าเอ้า <laughs> เอ้ามันให้คิวเฉยเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา7นาที40แล้วเดี๋ยวเราต้องลงข้างล่างแล้วนะครับผมถามผมว่าทำไมต้องรีบลงข้างล่างก็เพราะว่า แย่งเขาฟาร์มมันเลยนะหมั่นไส้คือเพราะว่ามันจะมี monster ที่เขาเรียกว่าเต่านะครับจะเกิดข้างล่างซึ่งเป็น monster ที่ค่อนข้างสำคัญนะครับผมเห็นไหมมันขึ้นแล้วอีก25วิเนี่ยกำลังจะเกิดซึ่งเราต้องไปแย่งตัวนี้ให้ได้นะครับต้องพยายามให้แย่งตัวนี้ให้ได้เพราะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะสามารถพลิกเกมได้นะครับแล้วมันยังเขาเรียกว่ามันยังเป็นตัวที่ให้ค่า EXP เยอะอีกทั้งยังสร้างเกราะให้กับทีมด้วยนะครับผมมันจะทำให้ทั้งทีมเล่นง่ายขึ้นนะครับผมปกติเขาต้องมาแย่งเต่ากันนะแต่ผมไม่รู้ว่าทีมผมจะไหวหรือเปล่าตอนนี้นะเพราะทีมเล่นมั่วชิบหาย <laughs> เกิดแล้วนะครับผมไม่มีใครมาเลยนะไม่มีใครมาเลยเอ้ยมาครับผมมาครับมาครับ เนี่ยลูกาลิโอต้องมาเอากับผมมาตามจริงลูกาลิโอตายไปแล้วนะดีเหมือนกันคือไม่มีใครสนใจเลย spawn ตัวนี้กันเลยนะครับผมมาเราจะได้ไหมถ้าเราได้นี่คือแบบว่าก็โหดอยู่นะ เฮ้ยไม่มีใครแย่งจริงเหรอมาเรามาทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมนี้ครับนั่นคือการชูดป้อมนะครับผมบอกก่อนนะครับว่าเกมเนี้ยจุดประสงค์หลักคือการทำแต้มกับป้อมนะครับผมซึ่งใครที่แบบว่าย้ายมาจาก ROV หรือว่าย้ายมาจากเกม MOBA ทั่วไปน่ะจะค่อนข้างไม่ค่อยสนใจคือจะไปเน้น kill มากกว่านะครับผมบอกก่อนนะครับว่าเรา kill เยอะกว่าแต่ว่าถ้าคะแนนป้อมเราน้อยเราก็แพ้นะครับดังนั้นเราต้องคำนึงแบบว่าเราต้องคำนึงถึงการแบบว่าดันป้อมตลอดเวลานะครับผมนะอย่าไปมัวลุ่มหลงกับการ kill นะครับผมบางมันไม่ใช่คำตอบของเกมนี้นะครับมันไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่ใช่จุดประสงค์หลักของเกมนี้นะมาครับตอนนี้คือมันมีเต่าเกิดข้างล่างนะเราต้องรีบไปเอาเต่านะครับตัวที่2นี่ไงเขาแย่งเต่ากันอยู่นะครับผมตอนนี้ นี่หูเราไม่ได้โหต้องบอกก่อนนะครับผมมันเต่าเนี่ยคือมันไม่ได้การันตีว่าเราจะทำให้เราชนะเกมนะครับผมเนี่ยแต่ว่ามันค่อนข้างจะช่วยให้แบบว่าเลเวลเราสามารถพลิกเกมได้ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็การที่ได้เต่า2ครั้งในเกมหนึ่งอ่ะก็ค่อนข้างจะแบบว่าก็เกือบชัวร์แล้วอ่ะว่าเราน่าจะชนะตานี้นะแต่คนเนี้ยมันเล่นฟูจิกิโซมันเล่นฟูจิกิบานะเป็นนะคนเนี้ย แต่ทีมเราเล่นไม่มีใครเล่นเป็นเลยนะครับผม <laughs> ทุกคนก็งงๆกันทุกคนนะ นะครับผมแล้วก็คอยดูเวลาดีๆนะครับเพราะว่า Thunder นะครับหรือว่าบอสใหญ่ของเกมนี้มันจะเกิดตอนนาทีที่2นะดังนั้นถ้าแบบว่าเรามี ulti ในช่วงนั้นประมาณนาทีที่3หรือว่านาทีที่2ครึ่งอะไรแบบนี้ครับเราอย่าเพิ่งใช้นะครับผมเก็บ ulti ของเราอ่ะหรือว่าถ้าอยู่ใน move นะครับผมเอาไว้ไปใช้ last shot Thunder ดีกว่านะครับผมเพื่อเราสามารถพลิกเกมเราวิ่งดันเข้าป้อมได้เลยนะต้องแบบว่าอย่าใจร้อนนะครับผมนะผมก็เก็บไว้เนี่ยเอาไว้ last shot นะครับผมเดี๋ยว เก็บมันได้ก็เก็บก่อนเลยนะครับผมบอกก่อนเลยมาครับอีก15วิผมคิดว่า Thunder น่าจะเกิดแล้วแต่ว่าเพื่อนไม่มาเลยนะทั้งที่คะแนนทีมเราก็ตามนะเดี๋ยวเราซ่อนในพุ่มหญ้านะครับผม
The final stretch.
ไม่มีใครมานะครับ บอกก่อนนะครับผมว่าเราไม่จำเป็นต้องเอา Thunder ทุกตานะถ้าสมมติเกมเรานำอยู่เงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องเอา Thunder ก็ได้นะครับผมแต่ว่านะเราอาจจะเปลี่ยนจากว่าโอ้โหนี่ไงมันมาเต็มเลย มันมาเอาผมนะครับไม่มีเพื่อนมาผมล่อมันออกมานะเดี๋ยวเซราโอละหน้า โอ้โหล้อมหน้าล้อมหลังนะครับ โอ้โหไม่ทันนะผมไม่รู้ทีมได้ไหมไม่น่าจะได้นะครับผมไม่มีใครอยู่ตรงกลางเลยไปอยู่ขวามือกันหมดเลยทีมผม นะครับเขาเปิด Thunder เราได้แล้วก็น่าจะแพ้แล้ว นะเล่นอะไรกันก็ไม่รู้นะครับผมใครที่ดูคลิปนี้แล้วรู้ตัวอยู่ว่าอยู่ทีมเดียวกันกับผมก็ <laughs> จำไว้นะครับว่าพวกคุณเล่นได้ห่วยกันมากเลยโอเคปะน่ารำคาญมากเล่นแบบนี้ เฮ้ย นะครับจบตอนนี้เราก็แพ้นะเป็นไปตามที่คิดไว้นะครับผมก็สู้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าทีมไม่ได้สนใจเขาเรียกว่าไม่ได้สนใจในการวิ่งเป็นทีมนะเท่าไหร่นะครับผมทุกคนสนใจแต่หน้าที่ของตัวเองนะสนใจแต่ว่าเอ้ยเราทำนู้นเราทำนี้ด้วยตัวเองนะครับผมซึ่งไม่มีใครมาเอาเต่าเลยข้อแรกนะครับผมแล้วก็ไม่มีใครสนใจ Thunder ในตอนจบด้วยทุกคนมัวแต่ไปดันป้อมข้างบนกันทั้งที่อีกฝั่งหนึ่งเขามาออตรงกลางนะครับผมตามจริงคือเราสามารถมาซุ่มได้นะถ้าเราเกมนำอยู่แล้วเราจะไม่เอา Thunder เราสามารถมาซุ่มในพุ่มไม้ได้แล้วก็ถ้าอีกทีมหนึ่งโผล่เข้ามาเราก็ลุม gank มาเลยในนั้นนะครับผมแล้วมันก็ถ้าเวลานึกออกว่าเวลาคนโผล่มาตัว2ตัวเราก็ลุม gank เขาเรียกว่าตัดขาออกไปเรื่อยๆนะครับผมมันจะได้ไม่ต้องสามารถออทีม5ได้และทำให้เรามีโอกาสในการเก็บ Thunder ได้มากกว่าอีกทีมนึงนะซึ่งเวลาเล่นโซโล่ในระดับ rank ล่างๆมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมทุกคนก็จะค่อนข้างมั่วนะครับผมแต่เอาเป็นว่าถ้าใครแบบว่าทำตามที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้มันจะทำให้แบบว่าเล่นเกมลื่นขึ้นจริงๆนะครับผม โอเคครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับผมสังเกตเห็นเพื่อนๆหลายคนนะครับผมบอกว่าเฮ้ยเกมมันแจกคูปองเยอะจังคูปองในที่นี้ก็คือไอ้รูปตั๋วอยู่ตรงกลางนะครับผมนะที่อยู่ข้างๆเหรียญทองนะผมเห็นคนบอกว่าเฮ้ยได้มาเอาไปซื้อเสื้อผ้ากันหมดเลยอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับแบบว่าใจเย็นในการเอาไปซื้อเสื้อผ้าก่อนนะครับผมเพราะว่ามันยังไม่ใช่ของที่จำเป็นในการเล่นนะครับผมนะสิ่งที่แบบว่าทุกคนควรจะเอามาแลกนะครับมันก็คือสิ่งนี้นะครับผมนั่นคือไอเทม enhancer นะครับผมซึ่งมันก็คือเขาเรียกว่าเป็นไอเทมที่เราใช้เอาไว้อัปเกรดบรรดาไอเทมต่างๆนานาในนี้นะครับผมนะซึ่งมันต้องใช้ตั๋วคูปองในการแลกนะครับผมเพื่อนำการไปใช้เป็นไอเทมอัปเกรดแล้วก็บอกเลยนะครับผมยิ่งไอเทมที่เราพกเข้าเกมนะครับยิ่งเวลสูงเท่าไหร่ยิ่งทำให้เราได้เปรียบกว่าอีกทีมหนึ่งมากขึ้นเท่านั้นนะผมการันตีเลย 100% ถึงผมจะไม่ใช่คนเล่นเกมเก่งก็ตามแต่ผมก็มั่นใจในเรื่องนี้มากนะครับผมยกตัวอย่างเช่นไอเทมที่ชื่อว่า Buddy Barrier นะครับผมมันจะเป็นไอเทมที่แบบว่าเวลาโปเกมอนตัวหนึ่งนะครับผมใช้ท่า Unite Move นะครับมันจะสามารถสร้างเกราะให้โปเกมอนตัวนั้นและสามารถสร้างเกราะให้กับพันธมิตรเราที่เลือดน้อยที่สุดที่อยู่ข้างๆเราอะซึ่งยิ่งมันอัพเวลเยอะเท่าไหร่นะครับผมมันก็ยิ่งสร้างเกราะเยอะมากเท่านั้นนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าไอ้เกราะที่มันสร้างมาเนี่ยโกงมากๆนะครับผมเพราะว่าตัวละครที่เริ่มมาใหม่ๆนะครับผมอาจจะไม่ค่อยแบบว่าพกของนี้เข้าไปแต่ผมค่อนข้างจะแนะนำนะครับผมว่าใครที่เล่นตัวบางๆของพวกสาย attacker นะครับกระต่ายขาวหรือกบเนี่ยมันควรจะมีไอเทมแบบนี้นะครับผมนอกจากจะช่วยตัวเองแล้วมันยังช่วยทีมด้วยเวลาเราอเนื้อออกว่าเวลาเราอ5ตอนจบนะครับผมนะแต่ว่าถ้าได้ผมอธิบายว่าแต่ละตัวเหมาะกับไอเทมไหนนะผมคงจะไม่สามารถทำได้ในคลิปนี้นะครับผมเพราะตัวละครมันเยอะแล้วแต่ละสายมันก็แล้วแต่คนจะประยุกต์จริงๆนะครับผมมันก็แล้วแต่คนจะเล่นนะครับผมก็ไม่ได้เซียนขนาดนั้นที่สามารถแบบว่าแนะแนวคนว่าเฮ้ยอันนี้มันเฟี้ยวกว่าอะไรแบบนี้นะครับผมมันก็อาจจะยังไม่ใช่คิวผมในตอนนี้นะครับผมก็ลองไปหาดูในเว็บอื่นต่างๆนานานะครับน่าจะแบบว่าเคลียร์และกระจ่างกว่านะครับผมนะ มาครับผมอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะมาพูดนะครับนั่นก็คือเรื่อง Battle Item นะครับผมหรือว่าไอเทมการต่อสู้ถ้าเปรียบเป็นเกมแบบว่า MOBA ทั่วไปมันก็คือสกิลติดตัวของตัวละครนั้นๆนะครับผมก็ทางเดียวที่จะได้สกิลพวกนี้มามันก็คือต้องเก็บเวลเราในเกมใช่ไหมเก็บเวลของตัวละครหลักเรานะไม่ใช่เวลโปเกมอนนะให้มันเวล up ไปตามจำนวนเท่านู้นเท่านู้นแล้วเราก็สามารถ unlock สกิลพวกนี้ออกมาได้นะครับผมซึ่งบอกก่อนเลยนะครับผมถ้าใครที่อยู่ rank แบบว่า rank Great หรือว่า Expert ขึ้นไปอ่ะแล้วถ้าเราพก potion เข้าไปในเกมนะครับผมเวลาส่วนตัวนะถ้าผมเห็นคนพก potion เข้ามาใน rank สูงๆก็ค่อนข้างจะแบบว่าแบ่งใจไปครึ่งนึงแล้วว่าตานั้นน่าจะแพ้แน่นอนประมาณนั้นครับกล้าพูดได้ขนาดนั้นเลยนะเพราะว่ามันแบบว่าไม่ใช่ไอเทมที่จำเป็นขนาดนั้นถ้าเราไปเล่นในระดับ rank ที่มันแบบว่าขึ้นไปแล้วนะครับผมเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาพกเข้าไปก็จะเป็นพวก eject button นะครับผมหรือว่ามันเป็นแบบว่าสกิลที่เอาไว้ใช้ blink กระโดดหนีในระยะสั้นได้คือมันใช้ได้เป็นทั้งท่ารุกและท่ารับนะครับผมหรือว่าอีกอันนึงที่ผมเห็นคนเริ่มใช้กันเยอะๆแล้วก็คือ full heal นะครับผมซึ่งถ้าใครเล่นฟูจิกิบานะนะครับผมบอกเลยว่าพก full heal เข้ามาแล้วเปิดท่าใบไม้รอบตัวนะครับผม petal dance นะบอกเลยว่ากินเรียบทั้งเกมแน่นอนนะครับผม โอเคครับต่อมานะครับวิธีการแบบว่าเลือกโปเกมอนนะอันนี้มันก็แบบว่าผมเห็นคนรู้สึกว่าถามว่าแบบเอ้ยตัวไหนมันจะคุ้มอะไรที่สุดนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าใครเคยเล่นเกม MOBA มาก่อนนะครับผมจะแนะนำว่าตอนที่เล่นเกม MOBA นั้นๆน่ะเราถนัดตัวไหนแนวไหนดีกว่าต้องถามตัวเองก่อนในจุดนี้นะครับผมแล้วถ้าเรารู้ว่าเราถนัดตัวแนวยิงไกลอะไรมาก่อนเงี้ยเราก็เอา ความสามารถที่เรามีในด้านนั้นเอามา adapt หาตัวละครที่มันเป็นตัวยิงไกลในเกมนี้ประมาณนั้นใครที่แบบว่าชอบชนชอบแทงอะไรแบบนี้ก็ลองหาตัวแทงเล่นนะครับผมเอาจริงๆไม่ต้องไปสนใจพวกเรื่อง meta มากขนาดนั้นนะถ้าใครที่เพิ่งเริ่มนะครับผมเอาจริงๆผมว่าเราควรจะแบบว่าคือทุกตัวในเกมนี้ครับมันมีความสามารถเก่งในแบบฉบับของมันหมดเลยคือถ้าใครเล่นตัวไหนโหดๆอ่ะตัวนั้นมันก็โหดได้มากๆเลยนะครับผมนะแต่มันก็จะมีตัว meta ที่แบบว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่าทุกเกม MOBA มันก็ต้องมีตัว meta ที่แบบว่าจับนิดจับหน่อยมันก็โหดแล้วว่าเป็นง่ายหรือว่าเข้าถึงคนได้ง่ายกว่านะครับผมนะก็ลองเอาไป adapt ดูนะครับผมแล้วก็เล่นเกมนี้ยังไงมันก็ต้องแบบว่าหัวร้อนอยู่แล้วเนาะเวลาเล่นเกมเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผมส่วนตัวผมก็หัวร้อนนะเวลาเล่นก็แบบว่าด่าคนเยอะเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้แบบว่าเปิดไมค์ไปด่าเขาอะไรแบบนี้ครับก็ด่าออกปากอยู่คนเดียวออกปากแต่ก็ผมก็คิดว่าแบบว่าเรื่องธรรมดาของการเล่นเกมนี่ต้องหัวร้อนนะครับโดยเฉพาะเกมนี้มันเหมือนสร้างมาเพื่อให้เราหัวร้อนโดยเฉพาะนะโดยการที่ไม่ให้มีช่องพิมพ์แชทเนี่ยซึ่งแบบว่าผมก็เข้าใจว่าทำไมเขาไม่มีช่องให้เราแชทนะครับผมเพราะว่าถ้ามันมีช่องให้พิมพ์คีย์บอร์ดเข้าไปเมื่อไหร่อ่ะมันก็จะกลายเป็นเกม toxic นะครับผมเพราะเกมโปเกมอนมันค่อนข้างเป็นเกมที่แบบว่าเขาเรียกว่า PG 13นะครับผมคือเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเป็นเกมที่เหมาะเล่นกับทั้งเด็กเล็กกับผู้ใหญ่เลยเนอะไหมครับผมก็ไม่งั้นเขาคงไม่อยากให้เกมมัน toxic ขนาดนั้นนะนะนะแล้วก็แล้วเวลาเล่นเกมแล้วพวกนี้เราควรจะแบบว่าคำนึงนึกถึงบางเรื่องนะครับแบบว่าบางทีเราชอบคิดว่าเฮ้ยมันไอคนนั้นมันเล่นห่วยอย่างวะทำเราแพ้แต่อย่าลืมนะครับผมมันก็ต้องมีอีกคนนึงในทีมที่มันคิดว่าเราอ่ะเป็นตัวเล่นห่วยเหมือนกันเนอะปะมันคือเป็นเรื่องแบบว่าถ้าทีมมันแพ้นะครับผมมันก็เหมือนเป็นความรับผิดชอบร่วมกันนะครับผมที่แบบว่ามันทำแพ้คือมันก็ต้องมีใครที่ทำผิดพลาดอะแต่ผมก็เข้าใจว่าไอ้ความผิดที่แต่ละคนทำอะมันก็ต้องมีความผิดมากกับผิดน้อยไม่เท่ากันเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมส่วนตัวคือผมจะบอกผมผิดน้อยแหละ <laughs> ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอาเรื่องนี้แบบไปโพสต์ลง Facebook อะไรหรอกครับผมเห็นแล้วมันก็ค่อนข้างจะแบบว่าเสียกำลังใจนะครับผมเวลาผู้เล่นใหม่ๆเข้ามาก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยใช่แม่ง toxic ปะวะเกมนี้ทำไมคนแม่งด่ากันเยอะจังเลยอะไรแบบนี้นะครับผมก็ให้เขามาประสบชะตากรรมในเกมเองดีกว่าครับผม <laughs> นะให้เขามาลองแบบที่ผมเล่นเมื่อกี้ดูนะครับผมว่าแบบว่า tier ของเกมนี้คืออะไรที่อยู่ทีมเราอะกระจอกหมดแต่ถ้าอยู่อีกทีมนึงคือโหดหมดทุกเกมนะครับผมนะครับ <laughs> โอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมก็คงต้องแบบว่าจากลาแล้วนะครับอันนี้เป็น ID ใหม่ที่ผมสร้างมาเพื่อเอาไว้ใช้ถ่ายคลิปโดยเฉพาะเลยนะเดี๋ยวผมจะชวนเซนหยาบมาเล่นด้วยมา collab กันนะครับมา featuring เซนหยาบในเกมนี้นะครับผมแต่ว่าต้องรอน้องเซนเขาจบรายการ The Rapper ก่อนนะถึงจะสามารถ on air บน YouTube ในรายการอื่นได้นะครับแล้วก็ยังไงก็ตามนะครับผมก็ trick เล็กๆน้อยๆที่ผมฝากไปก็ดูกันพอหอมปากหอมคอนะครับผมก็ไม่ได้รู้เยอะหรอกแต่ว่าถ้าใครได้แบบว่าดูแล้วแบบว่านำเอาไป adapt ตามนะครับผมก็มันก็จะดีกับตัวเองนะครับผมไม่เชื่อผมก็อย่าลบหลู่นะครับผมเพราะว่าผมแบบว่าเล่นง่อยๆนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็แบบว่าขึ้น ultra ไปแล้วเนื้อออกมาขนาดผมไม่ได้แบบว่าคนเซียนขนาดนั้นเนื้อออกมาแต่ว่าทุกอย่างที่ผมพูดคือผมทำตามหมดเลยนะแล้วมันก็ work ได้ผลจริงๆนะครับแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนของแต่ละคนนะครับผมลองไปปรับกันเองนะครับผมทุกคนคงเล่นเก่งกว่าผมแหละจริงๆแต่อาจจะเล่นไม่เทพเท่าผมขนาดนี้ <laughs> โอเคครับผมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับผมอย่าลืม subscribe ที่ channel Ben Bizzy นะครับผมอย่าลืมกดไลค์เพจ Facebook ของผมด้วยนะครับผมลิงก์ทุกอย่างขึ้นในนี้หมดแล้วนะ follow Instagram ได้ที่ @เทพเบนนะครับ lnwben นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับฝากช่อง Twitch นะครับผม twitch.tv/thebenza นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมต้องฝากคำคมใช่ไหมคำคมสุดท้ายก็คือผมจะฝากคำคมว่าอะไร <coughs> คำคมนะครับผม street food คือข้าวข้างทาง แต่ว่าถ้าอยากกินข้างๆอ่ะคือข้าวข้างคุณ เฮ้ย ใช่ป่าวะ <laughs> งงว่ะ เออ
What? What the fuck?